อันนี้นะฮะให้ดูอีกทีนะฮะ ร้านขนมปัง สังขยา เจ้าดังของเยาวราช วันนี้ไม่มีคิว วันนี้ไม่มีคิว เป็นไปได้เยาวราชดูสิ สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ในรถตอน 4:15 นะครับ ของคืนวันที่ 21 มีนา 2563 นะครับ พรุ่งนี้นะครับจะมีมาตรการผมไม่แน่ใจว่าจะใช้คำว่าอะไรดีจะเรียกว่าปิดกรุงเทพหรือว่าล็อกดาวน์หรือเปล่านะฮะ เพราะว่าวันนี้ตอนกลางวันเนี่ยนะครับวันที่ 21 มีนา 2563 เนี่ยผู้ว่ากรุงเทพนะฮะสั่ง ปิดสถานประกอบการหลายๆอย่างเลยนะครับ โรงแรมโรงเรียนร้านอาหารนะร้านอาหารเข้าไปทานได้นะครับ ทานไม่ได้สิเข้าไปซื้อได้นะครับแต่ว่าต้องรับกลับบ้านเท่านั้นนะครับตอนนี้ผมอยู่บนถนนแถวบ้านผมนะครับ ด้านขวามือนั่นเป็นร้านบะหมี่เกี๊ยวนะก็ยังเปิดบริการอยู่นะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้นะครับเขาก็จะเริ่มมาตรการตัวนี้นะผมก็ไม่แน่ใจอย่างที่บอกไม่แน่ใจว่าจะเรียกว่า ปิดกรุงเทพได้ไหมหรือว่าจะเป็นมาตรการล็อกดาวน์นะถ้าล็อกดาวน์ก็คือห้ามไปไหนเลยเคลื่อนย้ายนะแต่ผมว่าไม่ใช่หรอกเป็นมาตรการที่ ปิดสถานประกอบการต่างๆห้าง สรรพสินค้าปิดนะครับโรงเรียนนะครับเปิดได้แต่ตลาดนะครับร้านขายของที่ อุปโภคบริโภคนะจำเป็นต่อการดำรงชีวิตยังเปิดได้อยู่นะครับ ทีนี้นะครับก็ พรุ่งนี้จะเริ่มมาตรการนี้นะฮะตั้งแต่วันที่ 22 มีนา 63 ถึง 12 เมษายน 63 นะฮะเวลาประมาณใช้ระยะเวลาประมาณ 20 กว่าวันนะครับ วันนี้นะครับผมก็เลยจะ ไปดูนะฮะ เยาวราชตอน 4 ทุ่มกว่าของคืนก่อนปิดกรุงเทพนะครับว่าบรรยากาศเยาวราช จะเป็นยังไงนะฮะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตดู Google Map ก่อนนะฮะเพราะว่า ไม่เคยไปเยาวราชมานานมากแล้วนะเพราะว่าส่วนใหญ่ไปจะนั่ง Grab หรือนั่งแท็กซี่ไปนะครับ วันนี้จะขับรถไปนะฮะเดี๋ยวไปดูกันว่าเยาวราชจะเป็นยังไงนะก็ผมเองก็ไม่แน่ใจว่าไปแล้วจะไปจอดรถตรงไหนนะผมก็ ไปตาม Google Map ผมก็ปักหมุดไปที่วงเวียนโอเดียนนะฮะเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเยาวราชนะพูดผิดพูดถูกเยาวราชคืนก่อนปิดกรุงเทพบรรยากาศจะเป็นยังไงนะตอนนี้ 4:17 น.โอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่เยาวราชครับ ลงทางด่วนมาแล้วครับก็ถึงหัวลำโพงแล้วฮะเดี๋ยวจะมุ่งหน้าไปเยาวราชต่อ ครับก็เลี้ยวเข้ามาแล้วนะฮะ อันนี้ก็ วัดอะไรอะ <laughs> คือวัดอะไร วัดไตรมิตรนะฮะ โอเค ผมไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่นะ <laughs> อันนี้คือวงเวียนโอเดียนนะฮะ นี่ถึงแล้วนะฮะวงเวียนโอเดียน ก็บรรยากาศเยาวราชที่ไม่ค่อยคุ้นชิน มีเทศกิจ จอด เรียงราย นะเดี๋ยวผมต้องวนไปทางเยาวราชทางนู้นนะ ก็ไอ้คันนี้แม่งขับตัดหน้าเขาเฉยเลยดู ขับรถได้แย่มาก เราไป ดูเยาวราชตอน สี่ทุ่มครึ่ง กันนะครับ ว่า เงียบกริบเลย <laughs> เงียบกริบ นะฮะ นี่นะปกติจะ ไม่เงียบแบบนี้นะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ สี่ทุ่มสามสิบห้า นาที นะครับดูนะฮะอันนี้วัดอะไรอ่ะ วัดอะไรไม่รู้อ่ะ <laughs> เดี๋ยวจะมีคนบอกผมว่าไม่ทำกันบ้านก่อนเลยนะจะทำคลิป คือจะทำทำไมวะ <laughs> ทำกันบ้าน คือพามาดูนะก็คือแบบบอกตรงๆคือไม่รู้จักอ่ะ คือไม่ค่อยมาผมก็คงไม่รู้จักทุกสถานที่ โรงแรม New Empire นะ นี่เยาวราชเข้าเขตเยาวราชละเริ่มมีแสงสีละ นี่ร้านหมุยเล้งนะฮะโอ้ฉลามลังนก นี่คือถนนเฉลิมบุรี นะครับ อันนี้ชื่อร้าน อะไร เจ๊อ้วนลาดหน้าสายมือนี่นะ ไปดูกันเยาวราช ตอน สี่ทุ่มสี่สิบ นาที ของวันที่ 21 มีนา 2563 ก่อนประกาศปิดกรุงเทพ 1 วันนะครับ เป็นยังไงไปดูกันสิ นี่ขวามือนี่คือร้านอะไรอ่ะคนเยอะเหมือนกันนะ นี่นะฮะร้านอะไรวะ ขายอะไรอ่ะซีฟู้ดเหรอ ไม่มีสาขา อ้าวนี่ยังมีคนอยู่นะนี่ซ้ายนี่เดี๋ยว ดูนะครับแต่ห้ามนั่งกินนะฮะต้อง ซื้อกลับบ้านเท่านั้นนะครับ นี่นะครับ ยังมีคน อยู่พอสมควรนะฮะ เดี๋ยวผมคงต้องเดินวนรถหน่อยแล้วหาที่จอดรถดูนะว่าเป็นยังไง นี่นะครับความเงียบเหงาของเยาวราช ดูเอาเองฮะท่านผู้ชม เขาจอดกันตรงนี้เลยเปล่าเนี่ยเขาจอดซื้อของกันเลยเดี๋ยวเรา มาดูอีกรอบหนึ่งนะ เราไม่เคยมา <laughs> ไม่ค่อยมาเท่าไหร่นะไม่ค่อยมาเท่าไหร่ก็เลยไม่ค่อย จะรู้ทางนะ อ่ะนะฮะก็เดี๋ยวไปสุดทางข้างหน้าแล้วก็เลี้ยวซ้ายวนกลับ นะครับ เดี๋ยวผมวนซ้ายน่าจะวนซ้ายนะ ได้เปล่าวะ น่าจะได้ น่าจะได้นะฮะ มันจะไปออกไหนก็ไม่รู้อะ เดี๋ยวผมขับรถก่อนดีกว่านะครับเพื่อนๆอ่ะครับก็ใส่มาสนะฮะเสียงก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ ก็หาที่จอดรถตามตรอกซอกซอยนะฮะ ก็มีที่จอดรถนะแต่ว่าเสียค่าจอด ให้คนเฝ้าไป40 บาทนะ ซอยอะไรก็ไม่รู้อะนะครับ เดี๋ยวไปดูกันผมก็พูดตรงๆคือผมไม่รู้เลยว่า ที่ไหนอะไรอร่อย <laughs> ไม่รู้เลยนะ แต่จริงๆเขาบอกว่าเยาวราชเนี่ยถ้าเกิดจะมากินข้าวเยาวราชเนี่ยนะครับ เราต้องมากลางวันนะ คือร้าน original จริงๆของเยาวราชเนี่ยคือตอนกลางวันนะ แต่ว่าร้านที่ขายกันกลางคืนเนี่ยก็ เป็นเหมือนร้านที่เขาเรียกว่า ร้านเกิดใหม่อะนะ แต่ว่าถ้าเกิด original จริงๆอะต้องกลางวันนะ นี่ตอนนี้ก็เดินผ่านตลาดเก่าศาลเจ้า กวนอูนะตลาดเก่าเยาวราชนะตลาดเก่า นี่นะฮะ ผมก็เลยไม่รู้เขากินกันที่ไหนนี่นะตลาดเก่าอยู่ในนี้ โอเคไปต่อ คนน้อยมากนะ <laughs> จริงๆมันน่าจะเยอะกว่านี้นะฮะคน ตรงไหนแบงก์กรุงศรีอ่ะเขาจะมีร้าน ขายหูฉลามตื้อหูฉลามอยู่ตรงไหนเนี่ยตื้อหูฉลาม คนที่มาเดินวันนี้นะฮะคือคนที่แม่งไม่กลัวตาย <laughs> ไม่กลัวตายแบบไม่กลัวไวรัสโควิด ไม่กลัวไวรัสโคโรนาแบบผมเนี่ยแหละ นะคือแบบว่า คนเขาไม่ออกนอกบ้านกันนะ แม่งก็ออกกันนะ แม่งไม่กลัว <laughs> เขาห้ามกินที่ร้านนะแต่ว่าวันนี้เขายังไม่ห้ามนะเขาจะห้ามพรุ่งนี้นะฮะ วันนี้เขายังไม่ห้ามพรุ่งนี้เนี่ยคือ จะต้องสั่งกลับบ้านเท่านั้นนะครับ นี่นะ หอยจ้อปูทอง ผมไม่รู้จริงๆเลยนะว่าอะไรอร่อยอ่ะเพราะว่า รู้อยู่ร้านเดียวตือหูฉลาม อยู่ใกล้แบงก์กรุงศรี แล้วแบงก์กรุงศรีอยู่ตรงไหนไม่เห็นเลยอ่ะ เนี่ยนะดูบรรยากาศเยาวราช ยามค่ำคืน นะครับ ของวันที่ 21 มีนา คืนก่อนปิดกรุงเทพนะฮะ เงียบเหงามาก เงียบเหงาแบบว่า แต่ผมก็ไม่เคยมาตอนกลางคืนที่แบบว่าพลุกพล่านแต่ว่าดูจากทีวีนะ แต่ว่าวันนี้ก็ถือว่าเงียบมากเลยนะนี่คืออะไร แล้วผมจะเดินไปได้ไหม นี่คืออะไรเป็ด ห่านตัวอะไรวะ ตัวอะไร โอเคไปต่อ
สั่งอะไรเนี่ย
โอ้มีเด็กด้วยพาเด็กมาเดินเยาวราชตอนกลางคืน ตอนที่มีเชื้อโควิดเนี่ยนะ ดูสิฮะเงียบสงบไหม ไหมหมดเลยยืนกันง้อยไปหมดเลย แล้วนี่ไงแบงก์กรุงศรี นี่ไงตือหูฉลาม <laughs> ที่คนเขามากินกันน่ะไม่มีคนเลยอ่ะทุกทีจะบอกว่า คนต่อคิวกันกินนะ ดูสิตือหูฉลาม นี่ไงร้านนี้ใช่ไหม เจ้าดัง เจ้าดังเลยเนี่ย ใช่ร้านนี้เปล่าตือหูฉลาม ใช่นะ นี่ไงผมเห็นเด็กพนักงานเสิร์ฟเขียนตือหูฉลาม นี่นะครับเจ้าดังที่เวลาที่มีคนใน Facebook นะใครที่ดูคลิปนี้ลองไปเสิร์ชข้อมูลดูนะครับ ตือหูฉลามเยาวราชนะฮะ ดูบรรยากาศนะฮะ เงียบสงบเงียบกริบ เงียบกริบเลย ฮะโอเค สุดถนนแล้ว อันนี้นะฮะให้ดูอีกทีนะฮะ ร้านขนมปัง สังขยา เจ้าดังของเยาวราช วันนี้ไม่มีคิว วันนี้ไม่มีคิว เป็นไปได้เยาวราชดูสิ ดูถนนเยาวราช นะฮะนี่ก็คือร้านตือหูฉลามนะฮะ เจ๊เจ้าของร้านบอกไม่เคยเจอบรรยากาศแบบนี้มาก่อน <laughs> น่าเบื่อมากเลยใช่ไหม ดูนะฮะทุกทีไม่มีโอกาสได้แบบนี้นะฮะโต๊ะว่าง
โต๊ะเต็มหมด
ทุกทีโต๊ะเต็มแน่นเอียดนะฮะ
วันเสาร์นี่เฉพาะนี่วันเสาร์นะ
นี่วันเสาร์ใช่ไหมดารานี่มากินเพียบนะครับร้านนี้
ไม่มี ไม่ออกกันเลย
<laughs> ไม่ออกสื่อ
ไม่ออกมา
โอเคไปแล้วครับ
ขอบคุณค่ะเนี่ย
นี่ครับนี่คือร้านตือหูฉลามนะฮะดูนะหน้าแบงค์ ตรงแบงค์กรุงศรีนะฮะ ตรงแบงค์กรุงศรีนะฮะทุกทีมาไม่เคยเจอบรรยากาศแบบนี้นะครับ นี่นะฮะเยาวราชวันที่ 21 มีนา 2563 ก่อนปิด กรุงเทพนะฮะ ก็โอเค ผมกลับละ เดี๋ยวไงขอ ใส่ หน้ากากก่อนนะครับ โอเคครับก็ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 5 ทุ่มนะฮะผมก็ กลับละนะนี่คือ ถนนเยาวราชนะฮะ คืนก่อนปิดกรุงเทพ จะใช้คำว่าปิดกรุงเทพหรือเปล่าไม่รู้อ่ะเอาเป็นว่ารู้อ่ะผมก็ <laughs> ไม่รู้ว่าจะใช้คำว่าอะไรนะแต่ว่า ก็ จากสถานการณ์โควิดระบาดทั่วโลกนะฮะ โอเคก็สำหรับวันนี้ไปละ นะก็ดู บรรยากาศเยาวราชไปแล้วกัน นะครับ คนเงียบเหงาหงอยมากนะ ผมเสี่ยงมากเลยป่ะเนี่ยวันนี้ <laughs> ที่ผมมาถ่ายคลิป ที่เยาวราชตอนนี้แต่ว่าคนไม่ค่อยพลุกพล่านนะฮะ อาม่าขายอะไรอ่ะ อาม่าขายอะไรไม่รู้อ่ะ นะครับก็ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะครับที่ทำธุรกิจ นะครับค้าขายก็เป็นกันหมดทุกคนนะฮะ เกือบทั้งประเทศนะฮะรวมถึงทั่วโลกด้วยนะก็ผลกระทบกันไปหมดเลย นะครับก็หวังว่า จะรีบ กำจัดและจำกัด ขอบเขตของ ไอ้โควิด -19 ได้เร็ววันนี้นะครับ ไม่งั้นแล้วก็ผมบอกได้เลยว่า ประเทศไทยเหนื่อยแน่นะฮะ อันนี้ นี่อะไรอ่ะนี่ก๋วยจั๊บเจ้าดังนะเนี่ยนี่ก๋วยจั๊บเจ้าดังนะเนี่ยอ้วนโภชนาเนี่ย นี่ก๋วยจั๊บเจ้าดังนะเนี่ย อ้วนโภชนานะ ใช่ไหมดังไหมผมไม่รู้ผมว่าน่าจะดังนะ <laughs> ก็ โอเควันนี้ไปแล้วครับกลับบ้านแล้วขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันนะครับขอให้ มีสติกับการเจอปัญหาสถานการณ์แบบนี้นะฮะแก้ปัญหาแล้วก็ แก้ไข กับ ธุรกิจ กิจการของตัวเองเอาแล้วกันก็ มีอะไรโทรมาคุยกับผมไม่โทรนะโทรไม่ได้นะไม่ให้เบอร์ใครนะ มีอะไรไลน์มาคุยกับผมได้นะครับที่ไลน์ดี @Antonio นะครับหรือไม่ก็ ผมจัด YouTube Live ทุกวันอาทิตย์ถึงวันพฤหัสนะฮะเวลาประมาณ 3 ทุ่มวันละประมาณ จัดประมาณวันละ1 ชั่วโมงครึ่งนะฮะวันอาทิตย์ถึงวันพฤหัสนะฮะ ไลน์เข้ามาคุยกันได้หรือผมจัดไลฟ์ก็เข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้นะฮะ โอเคสำหรับวันนี้ผมไปแล้วขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันนะครับ สวัสดีประเทศไทยแล้วก็ ไปแล้วเยาวราช คืนก่อนปิดกรุงเทพ บรรยากาศเงียบเหงาวังเวงมาก สวัสดีครับ